เมื่อ 3 ปีก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามีใครเคยดูโฆษณาจะเห็นว่ามีพี่ก้อง สหรัถขับรถอยู่ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยโลดแล่นอยู่บนหน้าจอทีวี และรถคันนั้นก็ทำให้สาวๆ หนุ่มๆ เนี่ยใฝ่ฝันกันมากๆ นะคะ ซึ่งรถคันนั้นก็คือ Isuzu mu-X นั่นเองค่ะ วันนี้จะมาดูกันนะคะว่ารถคันนี้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสามารถอะไรบ้างค่ะ เข้ามาดูในรถนะคะ ก่อนอื่นเลยรถคันนี้สูงพอสมควร แต่ว่ามีบันไดให้เหยียบนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงตัวเล็กก็คือสามารถจับตรงนี้ได้ แล้วก็ขึ้นมาได้เลย นี่ เข้ามาในรถแล้วนะคะ จะรู้สึกว่ารถคันนี้ไม่มีกลิ่นเบาะที่เป็นเบาะหนังทั่วๆไปที่อาจจะเหม็น แต่อันนี้โอเคเลยค่ะ ใช้ได้เลย แต่ไม่ชอบกลิ่นเหม็นๆอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเบาะที่ เป็นการเลื่อนด้วยการใช้ไฟฟ้านะคะ นี่ขยับเข้ามาได้ หรือแม้แต่ถ้าใครอยากจะให้เบาะสูงนะคะ ก็ขยับขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้สูงไปค่ะ เอาลงมาหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการสตาร์ทรถคันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นกุญแจของรถคันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นระบบ keyless ค่ะ คือไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ วางทิ้งไว้ได้เลย วิธีการสตาร์ทรถก็คือแค่หมุน กดแล้วก็หมุน นี่สตาร์ทได้เลยค่ะ มาดูที่ระบบแอร์กันนะคะ รถคันนี้เนี่ย แอร์เป็นดิจิตอล ระบบดิจิตอลออโต้สามารถปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มาดูที่หน้าจอนี้กันบ้าง ตรงนี้จะมีระบบ Navigator นำทางนะคะสำหรับเดินทางในที่ต่างๆที่เราไม่รู้เส้นทาง แล้วก็มี Eco Mode อันนี้เอาไว้สำหรับดูอัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงในขณะที่เราขับรถนั่นเอง แล้วก็มีอันนี้ค่ะเป็นการรับสายโทรศัพท์ด้วยบลูทูธนะคะ ส่งสัญญาณมาที่การคุยที่พวงมาลัยรถคันนี้ ที่ตรงนี้เนี่ยยังมีเครื่องเล่น CD นะคะ แล้วก็ SD card ใช้บลูทูธก็ได้ หรือว่ามี USB ตรงบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะเสียบเข้าไปค่ะ ที่พวงมาลัยนะคะ ก็ยังมีปุ่ม Control Volume ปรับเปิดเสียงสำหรับเชื่อมต่อกับหน้าจอตรงนี้นะคะ หรือรับสายโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ที่ใกล้ๆกันนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้ คือปุ่มที่กดเพื่อเปิดแอร์ค่ะ ให้กับด้านหลัง แอร์ก็จะออกให้กับคนที่นั่งด้านหลังค่ะ ถ้าเกิดว่ามีสาวๆคนไหนที่ตัวเล็กๆ แล้วก็อาจจะไม่ชินกับรถคันใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ย เราสามารถที่จะปรับเบาะเนี้ยด้วยระบบไฟฟ้าให้มันขึ้นมาได้ นี่ค่ะ ขึ้นมาได้ ขนาดนี้เลยนะคะ รวมทั้งพนักพิงเนี่ย เบาะพิงก็โอเคนะ มันไม่ดันหัวแล้ว สำหรับคนที่อยากให้มันสูงมากๆก็ดึงขึ้นมาได้เหมือนกันนี่ ไม่ดันหัวเลยค่ะ เรามาดูที่เบาะด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวปีนขึ้นมาก่อน มีบันไดขึ้นเหมือนกัน พอเข้ามานั่งแล้วเนี่ย จะเห็นว่าประตูสวยนะคะ มีลายไม้ด้วย แล้วก็บริเวณที่นั่งค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถที่จะนั่งได้หลากหลายท่ามาก ไขว่ห้างก็ได้ ตรงนี้ มีที่วางแก้วน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เบาะนั่งกันบ้างดีกว่า เบาะนั่งนี้นะคะ จะเห็นว่ามีที่นั่งแบ่งเป็น 3 ตอน แต่ว่านั่งได้ 3 คนนะคะ แล้วก็ผนังเนี่ย พนักพิงนี่ที่พักหัวที่สามารถดึงขึ้นมาได้นะคะ น่ารักดีอะหรือว่าถ้าเราไม่อยากให้บังวิสัยทัศน์ คนข้างหลังที่จะมีเบาะอีกตอนนึงก็คือเอาลงได้ แม้แต่ตรงกลางนะคะ ยังมีพนักพิงอีกอันนึงด้วย แต่ถ้าเกิดว่านั่งแค่ 2 คนก็สามารถที่จะดึง ตรงนี้ออกมาเป็นที่วางแขนได้ค่ะ ใน ด้านหลังนะคะก็จะมีซีทเบลท์ครบทั้ง 3 ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคาร์ซีทสำหรับเด็กนะก็มีที่ยึดทั้ง 2 จุดด้วยกันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับคนที่มี DVD นะ ก็สามารถเปิดนี่เสียบดูหน้าจอตรงนี้ได้เลย เมื่อกี้นี้ที่กดปุ่มแอร์ก็คือจะออกมาที่ 2 ช่องนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเปิดไฟของรถนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ปุ่มปรับความแรงของแอร์ที่ออกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเบาะหลังกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการจะไปนั่งเบาะหลังเนี่ยก็ไม่ยากค่ะ ตรงนี้มีที่จับ สามารถที่จะดึงปุ๊บ ลงมา แล้วก็พับไปเลยนี่ ทีนี้เด็กก็จะเข้าไปข้างหลังกัน อึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีเบาะนั่งอยู่2เบาะนะคะ ก็นั่งได้2คน ซึ่งในขณะที่คนที่ขายาวๆแล้วนั่งข้างหลัง ถ้าเรามากันแค่4คนเนี่ย อาจจะไม่อยากนั่งตรงกลางเพราะอาจจะติดหรือเปล่า ก็สามารถที่จะนั่งตรงนี้โดยการพับเบาะนี้ไปนะคะ แล้วก็นั่งกว้างๆยืดขาได้เลย แบบนี้ค่ะ โอเค คราวนี้มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ หลังจากที่พับเบาะให้เห็นความกว้างแล้วเนี่ย จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยก็มี2เบาะ2ที่นั่ง ก็ไม่ขี้เหร่นะเนี่ย มีที่วางของนะคะ วางแก้วน้ำทั้ง2ฝั่งเลย หรือแม้แต่ว่า ซีทเบลต์ก็มีทั้ง2ตำแหน่งเหมือนกัน มีที่พับเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ แอร์นี่ออกทั้งสองข้างเลย แต่ว่าความแรงของแอร์เนี่ยต้องไปปรับที่ตำแหน่งเดียวกันของตำแหน่งข้างหน้านะคะ แล้วก็พนักพิง จะเห็นว่าที่พนักพิงเนี่ย ดึงขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ก็ มีความน่ารักขดลงมาได้ สองบริเวณนี้โอเคค่ะ พอเรามานั่งที่ด้านหลังโดยการที่ถ้าเรานั่งกันครบทุกเบาะนะคะ ก็จะเห็นว่าความกว้างเนี่ยระดับหนึ่งก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่ความสูงประมาณ 160 ไม่เกิน 170 นะคะมานั่งตรงนี้ก็กำลังสบายค่ะ เบาะก็นิ่มนะ ไม่ได้ทำให้มีความรู้สึกอึดอัดอะไรนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานั่งตรงนี้เนี่ยมีที่จับด้วยนะคะ เรามาดูขุมพลังของเจ้ารถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์ของ Isuzu Ddi VGS Turbo 3000 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองขับกันดูบ้างดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลย เข้าเกียร์ถอยก่อน พอเข้าเกียร์ถอยเนี่ยจะเห็นว่าที่หน้าจอเนี้ยก็จะขึ้นภาพด้านหลังให้เห็นว่ามีอะไรกีดขวางอยู่ข้างหลังบ้างไหมนะคะ ก็ค่อยๆถอย ลักษณะการ ออกตัวนะคะ ขณะที่เป็นเกียร์ถอยเนี่ยก็ดูไม่กระชากเท่าไหร่นะ โอเคอยู่ค่ะ นี่ จริงๆควรจะต้องปรับที่นั่งให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะออกตัวรถ ไปกันเลย เมื่อรถออกตัวได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็ปุ่มเซ็นทรัลล็อกจะทำงานอัตโนมัติ ก็การขับรถที่บริเวณ ที่ความเร็วที่ไม่มากเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะคะ แล้วก็ กระจกมองข้าง กระจกมองหลังเนี่ยเห็นกว้างอยู่ค่ะ โอ้นี่ ช่วงล่างของรถคันนี้โอเคอยู่นะคะเนี่ย นี่การกลับรถนี้ต้องตีวงสักหน่อยนะ เพราะรถคันนี้จะค่อนข้างกว้าง โอเค พูดถึงการเหยียบคันเร่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเหยียบแรงๆนี่มาดู ถือว่าเป็นการเร่งเครื่องที่ขึ้นเร่งได้เร็วนะ แล้วก็ไม่โคลงเคงด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นรถคันใหญ่ สมกับเป็นที่พี่ก้องโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ เพราะว่าแรงเหมือนแบบพี่ก้องเล่นเพลงร็อก แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าหลังจะติดเบาะนะ และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ราคารถรุ่นนี้ ราคาประเมินจะอยู่ที่ 900,000 กว่าถึง 1 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณสนใจ รถคันนี้คันเดียวเท่านั้นที่จะขายให้คุณได้ อยู่ที่ 860,000 บาทเท่านั้น ถ้าคุณสามารถซื้อเป็นเงินสดได้ เราสามารถต่อรองราคาลดได้ลดไปเลยค่ะ สนใจติดต่อมาที่ line ID ModelofLove ModelofLove หรือโทรติดต่อที่เบอร์ 0812086262 รถคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ บ๊ายบาย